กรณีเจ้ามรดก มีผู้สืบสันดาน บิดามารดา และคู่สมรสของเจ้ามรดก รับมรดกพร้อมๆกัน เจ้ามรดก มีบิดามารดายังมีชีวิตอยู่ นอกจากนั้นเจ้ามรดก ยังมีคู่สมรสซึ่งยังมีชีวิตอยู่ และเจ้ามรดก มีลูก ทายาทลำดับหนึ่งผู้สืบสันดานยังมีชีวิตอยู่ หรือ มีผู้รับมรดกแทนที่ คำว่าหรือมีผู้รับมรดกแทนที่หมายความว่า ทายาทลำดับหนึ่งลูกเนี่ย อาจจะถูก กำจัดมิให้รับมรดก หรืออาจจะตายก่อนเจ้ามรดก การคิดส่วนแบ่ง บิดามารดาได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตร ตามมาตรา 1630 วรรค 2 บิดาและมารดา ได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตร กับมาตรา 1635 วงเล็บ 1 คู่สมรส ได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าตนเป็นทายาทชั้นบุตร นั่นคือคู่สมรส กับลูก ได้ส่วนแบ่ง เท่าๆกัน บิดามารดา คู่สมรส จะได้มรดกเสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตร นั่นคือ บิดามารดาคู่สมรสลูกจะได้รับมรดกคนละส่วนเท่าๆกัน บิดา มารดา คู่สมรส ลูก จะได้รับมรดกคนละส่วนเท่าๆกัน ตัวอย่างกรณี บิดามารดา คู่สมรส กับลูก ได้รับมรดกพร้อมๆกัน และได้รับมรดกคนละส่วนเท่าๆกันด้วย บิดา มารดา คู่สมรสของเจ้ามรดก กับลูก ได้รับมรดกพร้อมๆกันและได้รับมรดกคนละส่วนเท่าๆกันด้วย เจ้ามรดก มีสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ยังมีชีวิตอยู่ มีผู้สืบสันดาน2 คน นั่นคือจันทร์กับอังคาร นอกจากนั้น บิดามารดาของเจ้ามรดกยังมีชีวิตอยู่ เจ้ามรดก ถึงแก่ความตาย มีมรดก5 ล้านบาท ตามมาตรา 1630 วรรค 2 เมื่อมีผู้สืบสันดานคือทายาทลำดับหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ และมีบิดามารดาทายาทลำดับสองยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้บิดามารดาได้รับส่วนแบ่ง เสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตร นั่นคือจันทร์กับอังคารซึ่งเป็นลูก กับพ่อแม่ จะได้รับมรดก เท่าๆกัน และตามมาตรา 1635 วงเล็บ 1 ที่ว่า เมื่อเจ้ามรดก มีคู่สมรสและมีผู้สืบสันดาน ก็ให้คู่สมรสได้รับมรดกเท่ากับบุตร นั่นคือสามีซึ่งเป็นคู่สมรส จะได้รับมรดก เท่ากันกับจันทร์และอังคาร ตามแผนภูมิ เจ้ามรดกมีนายจันทร์และนายอังคารเป็นทายาทในลำดับที่หนึ่ง ตามมาตรา 1629 วงเล็บ 1 จันทร์กับอังคาร เป็นทายาทลำดับหนึ่ง และมีบิดามารดาซึ่งเป็นทายาทในลำดับที่สองตามมาตรา 1629 วงเล็บ 2 พ่อกับแม่เป็นทายาทในลำดับที่สอง ดังนี้ทายาทในลำดับที่หนึ่ง จันทร์กับอังคาร จะไม่ตัดทายาทในลำดับที่สอง คือได้รับมรดกพร้อมกันและเท่ากันตามมาตรา 1630 วรรค 2 ทายาทลำดับสองพ่อแม่ กับทายาทลำดับหนึ่งจันทร์กับอังคาร จะได้รับมรดกพร้อมกันและเท่ากัน ดังนั้นมรดก 5 ล้านบาทแบ่งออกเป็น 5 ส่วน คนที่จะได้รับคือ สามี ได้รับ 1 ล้านบาท จันทร์กับอังคาร ซึ่งเป็นทายาทลำดับหนึ่ง จะได้รับคนละ 1 ล้านบาท พ่อกับแม่ของเจ้ามรดก จะได้รับคนละ 1 ล้านบาท